การเลือกตั้ง ประธานาธิบดี ของประเทศสหรัฐอเมริกา สำเร็จเรียบร้อยไปแล้วครับ โดนัลด์ทรัมป์จากพรรครีพับลิกัน ชนะ กมลาแฮร์ริสจากพรรคเดโมแครตอย่างขาดลอย กลับสู่ทำเนียบขาว เป็นประธานาธิบดีสมัยที่สองของโดนัลด์ทรัมป์ ถามว่า โดนัลด์ทรัมป์ชนะเป็นประธานาธิบดีอเมริกา มีผลกระทบอะไรกับประเทศไทย ผม ส่วนตัวผมคิดว่า ใครจะชนะ ก็ไม่ทำให้ประเทศไทยเบี่ยงซ้ายเบี่ยงขวาไปได้ ประเทศไทยยังเป็นประเทศอิสระเป็นเอกราชอยู่เหมือนเดิม ไม่ได้รับผลกระทบโดยตรงจากการเลือกตั้งประธานาธิบดี อเมริกา ไม่เหมือนสมัยสงครามเวียดนามครับสงครามอินโดจีน ตอนนั้นโอ้ประเทศไทยได้รับผลกระทบอย่างโดยตรงเลยครับ อเมริกาส่งทหารมารุกรานอินโดจีน มารุกรานเวียดนาม มารุกรานประเทศลาวและมารุกรานกัมพูชาอินโดจีน มาตั้งฐานทัพ B-52 อยู่ที่ประเทศไทยที่อุดรธานีที่ ในอู่ตะเภาที่น้ำพอง พอสงครามเวียดนามยุติลง อเมริกาก็ถอยทัพกลับไปวอชิงตันเกือบไม่ทันครับ สมัยสงครามเวียดนาม อเมริกามาคุกคามตั้งฐานทัพ แพ้สงครามอย่างย่อยยับ ถอยกลับวอชิงตันเกือบไม่ทัน สมัยอเมริกาโดนัลด์ทรัมป์ ถูกจีนโหมกระหน่ำจนขาสั่น ไม่มีอะไรให้คิดถึงอเมริกัน ไร้ผูกพันมีแต่สัมพันธ์ไมตรี ไม่ได้มีอะไรผูกพันเป็นพิเศษนะครับ สมัยสงครามเวียดนามผมทันครับ โอ้โห ประเทศไทยเกือบจะเป็นประเทศ รัฐที่53ของอเมริกาก็ว่าได้ ขึ้นจากประเทศไทยจากอุดรไปทิ้งระเบิดที่เวียดนามที่กัมพูชาที่ลาว เป็นเรื่องที่เจ็บช้ำน้ำใจ อเมริกาจักรพรรดินิยมสมัยใหม่ในขณะนั้น ทำชนะก็ดีใจด้วยนะครับกมลาแฮร์ริสนึกว่าจะได้เป็นประธานาธิบดีหญิงคนแรก ของอเมริกาแต่ก็พ่ายแพ้ให้แก่ทรัมป์ เพราะผลจากถูกลอบยิงหรือเปล่าไม่ทราบ เพราะผลต้องการสร้างให้อเมริกาฮึกเหิมยิ่งใหญ่ อีกครั้งหรือเปล่าไม่ทราบทรัมป์จึงได้รับชัยชนะ สำหรับประเทศไทย เฉยๆครับ